สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาแรงกับ BangKok Law นะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมนะฮะติวเตอร์โอ๊ตนะครับวันนี้เข้าสู่ episode ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือใครที่ยังไม่ได้ท่องตัวบทเนี่ยต้องเริ่มแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับติวเตอร์หยิบยกในส่วนของคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมาจากบทบรรณาธิการเล่มที่ สิบเอ็ด มาอัปเดตให้พวกเราได้ฟังกันนะครับวันนี้มีอยู่สองเรื่องนะฮะหนึ่งคือเรื่องของละเมิดครับสองนะฮะคือเรื่องของทางจำเป็นนั่นเองนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับในส่วนของละเมิดก่อนนะฮะเมื่อถามถึงละเมิดแน่นอนครับข้อสอบก็ต้องถามในเรื่องของความรับผิดเพราะฉะนั้นความรับผิดในส่วนของละเมิดมีอะไรบ้างล่ะพูดถึงในภาพรวมก่อนนะฮะหนึ่งความรับผิดเพื่อตนเองครับ ทำเองรับผิดเองสองความรับผิดเพื่อบุคคลอื่นไม่ได้ทำครับแต่กฎหมายบัญญัติให้ไปร่วมรับผิดอย่างเช่นนายจ้างกับลูกจ้างอย่างเงี้ยเป็นต้นและสามนะครับคือกรณีที่มีความเสียหายเกิดขึ้นจากตัวทรัพย์ เวลาตอบข้อสอบอย่าตอบนะครับว่าทรัพย์ทำละเมิดต้องตอบว่าความเสียหายเกิดขึ้นจากทรัพย์ซึ่งเจ้าของนะครับต้องไปรับผิดให้ตอบในลักษณะนี้นะครับทีนี้ประเด็นที่เราจะว่ากันในวันนี้คือมาตราสี่สามสี่ครับความเสียหายเกิดขึ้นจากโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นหรือต้นไม้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักกฎหมายกันก่อนก่อนจะไปวินิจฉัยในส่วนของฎีกาต้องเข้าใจพื้นฐานของมันก่อนนะฮะมาตราสี่สามสี่เวลาวินิจฉัยหลักกฎหมายเนี่ยให้ดูเป็นสาม step แบบนี้นะฮะหนึ่ง ต้องดูก่อนว่าสี่สามสี่เนี่ยมันบังคับกับทรัพย์ประเภทไหนบ้างอ๋อมาตราสี่สามสี่บังคับกับทรัพย์สามประเภทหนึ่งคือกรณีโรงเรือนสองกรณีของสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นสามกรณีของต้นไม้หรือกอไผ่ซึ่งถูกบัญญัติไว้ในวรรคที่สองของมาตราสี่สามสี่โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าความเสียหายเกิดขึ้นจากทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งเหล่านี้นะครับใครที่ต้องรับผิดเดี๋ยวเราจะไปดูใน step ที่สามกัน แต่ต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าทรัพย์ที่อยู่ในบังคับของมาตราสี่สามสี่มีอะไรบ้างมีโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นต้นไม้หรือกอไผ่โอเคนะครับทีนี้ step ต่อมา step ที่สองครับ แล้วทรัพย์สามชิ้นนี้นะครับชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยนะฮะมันอาจไปก่อให้เกิดต้องใช้คำใหม่ต้องใช้คำว่าทรัพย์ทั้งสามชิ้นนี้นะครับสามารถเกิดความเสียหายขึ้นได้ด้วยเหตุใดได้บ้างนี่หนึ่งครับ ชำรุดบกพร่อง สองนะครับบำรุงรักษาไม่เพียงพอการบำรุงรักษาไม่เพียงพอเนี่ยไม่ใช่การไม่ใส่ปุ๋ยไม่พรวนดินนะครับนะฮะแต่มันคืออะไรครับมันคือการไม่ดูแลไม่รักษาเช่นคุณปลูกต้นไม้คุณก็ต้องคอยตัดแต่งกิ่งของมันถูกไหมครับเพื่อป้องกันอะไรอ่ะป้องกันการโค่นล้มถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการบำรุงรักษาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่บำรุงรักษาเนี่ยปล่อยให้ต้นไม้มันโตขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยมันโค่นล้มลงมาเกิดความเสียหายขึ้นอย่างนี้คุณต้องรับผิดนะครับ เข้าสู่ step ที่สามครับใครบ้างต้องรับผิดในมาตรา สี่สามสี่ มีอยู่สองคนครับหนึ่งตัวผู้ครองสอง เจ้าของครับ โอเคนะแล้วตัวผู้ครองคือใครติวเตอร์ตัวผู้ครองเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้เช่าเห็นไหมไม่ใช่เจ้าของแต่อยู่ในสถานะผู้ครอบครองในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้เช่านะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นโอเคนะเพราะฉะนั้นหลักพื้นฐานนะครับมีประมาณนี้ทีนี้เราเอาหลักพื้นฐานนะครับที่เราว่ากันมานี้ไปวินิจฉัยในส่วนของฎีกากันนะครับ อ่ะฎีกาที่ติวเตอร์จะยกขึ้นมาในวันนี้ฮะ ฎีกาที่ สามแปดสี่ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับฎีกาเรื่องนี้พวกเราฟังข้อเท็จจริงโดยสรุปจากติวเตอร์นะฮะเรื่องนี้ครับ จำเลย จำเลยตั้งหลักที่จำเลยนะจำเลยเนี่ยเป็นผู้เช่าครับจำเลยเช่านะครับลานจอดรถด้านหน้าของโรงพยาบาลนะครับให้ชื่อว่าโรงพยาบาล A ละกัน จำเลยเนี่ยไปเช่าบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลเพื่ออะไรครับเออเพื่อทำเป็นลานจอดรถนะครับให้แก่ผู้มาใช้บริการผู้รับบริการต่างๆนานาทีนี้ บริเวณลานจอดรถด้านหน้าของโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะมันมีต้นไม้ใหญ่นะฮะมีต้นไม้ใหญ่นะขึ้นอยู่ซึ่งมันขึ้นอยู่ตามเดิมของมันอยู่แล้วนะครับก่อนที่จำเลยจะมาเช่าซะอีกนะครับจำเลยเนี่ยมาเช่าจำเลยก็เช่าทั้งหมด ถูกไหมเออจำเลยมาเช่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเลยอยู่ในสถานะของผู้บริหารจัดการพื้นที่นะครับลานจอดรถด้านหน้าโรงพยาบาลครับจำเลยมีหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการพื้นที่ด้านหน้าของโรงพยาบาลทั้งหมดเลย นะครับทีนี้วันดีคืนดีครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีพายุตามฤดูกาล นะครับมีพายุตามฤดูกาลเนี่ยนะฮะพัดผ่านมาบริเวณลานจอดรถครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพายุที่มันพัดมาเนี่ยมันก็พัดโดนต้นไม้ทำให้กิ่งก้านใบของต้นไม้เนี่ยนะฮะมันก็หักโค่นล้มลงมานะครับแล้วก็ร่วงลงมาใส่รถที่มันจอดอยู่ด้านล่างครับบริเวณลานจอดรถได้รับความเสียหายครับนึกออกไหมคำถามก็คือว่า ข้อจริงแบบนี้ตัวจำเลยหรือโรงพยาบาลต้องรับผิดครับ เห็นไหม เนี่ยฎีกาเรื่องนี้ข้อจริงประมาณนี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือเราต้องหาบุคคลที่ต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นให้เจอ เรื่องนี้วินิจฉัยย้อนกลับไปในหลักการเมื่อสักครู่ว่าเฮ้ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากทรัพย์ถูกไหมมันเกิดจากทรัพย์แล้วทรัพย์ที่มันเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากตัวต้นไม้ถูกไหมเออมันเกิดจากตัวต้นไม้เพราะฉะนั้น point หลักของเรื่องนี้คือมาตราสี่สามสี่แน่นอนถูกไหมฮะสี่สามสี่เวลาเราวินิจฉัยติวเตอร์ก็อธิบายพวกเราไปเมื่อสักครู่ว่าให้เราอธิบายวินิจฉัยเป็นสาม step หนึ่งคือ ให้ดูตัวทรัพย์ที่อยู่ในบังคับของมาตราสี่สามสี่ก่อนเรื่องนี้ต้นไม้อยู่ในบังคับมาตราสี่สามสี่ไหมอยู่เห็นไหม step ที่สองครับ step ที่สองต้องวินิจฉัยว่ามันมีการอะไรครับบำรุงรักษาไม่เพียงพอถูกไหมเรื่องนี้ต้องถามว่าใครมีหน้าที่บำรุงรักษาครับแน่นอนจำเลยคุณเป็นผู้บริหารจัดการพื้นที่ลานจอดรถคุณเป็นผู้ครองลานจอดรถคุณมีหน้าที่ในการดูแลรักษาต้นไม้คุณต้องคอยตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้มันอยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงถูกไหม ถูกไหมครับดังนั้นการที่จำเลยเนี่ยละเลยไม่ยอมไปตัดแต่งกิ่งต้นไม้นึกออกไหมฮะจนสุดท้ายเนี่ยมันเกิดความเสียหายขึ้นเพราะการนั้นเนี่ยนะฮะอย่างนี้แสดงว่าอะไรครับจำเลยเนี่ยบำรุงรักษาไม่เพียงพอนะครับและสุดท้ายวินิจฉัย step ที่สามคือจำเลยอยู่ในสถานะอะไรครับจำเลยอยู่ในสถานะผู้เช่าก็จริงครับจำเลยไม่ใช่เจ้าของก็จริงครับแต่จำเลยอยู่ในสถานะผู้ครองตามสิทธิ์ที่คุณมีจากอะไรสัญญาเช่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันครบหลักเกณฑ์สามข้อเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จำเลยก็ต้องรับผิดรับผิดเพราะถือว่าจำเลยเนี่ยอยู่ในสถานะผู้ครอง เห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยคือข้อเท็จจริงในฎีกาที่ สามแปดสี่ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราลองมาดูในส่วนของฎีกากันศาลฎีกาวินิจฉัยไว้อย่างไรครับเรื่องนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้อย่างนี้ครับพิเคราะห์แล้วเห็นว่านะครับจำเลยเนี่ยนะครับนะ บริหารจัดการพื้นที่ลานจอดรถโดยอาศัยสิทธิ์ตามสัญญาเช่าที่จำเลยเนี่ยเช่ามาจากโรงพยาบาลถูกไหมเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆนานาในลานจอดรถเนี่ยมันย่อมรวมถึงต้นไม้ยืนต้นที่ปลูกเอาไว้ด้วยนั่นคือต้นไม้ใหญ่ที่มันอยู่ในบริเวณลานจอดรถด้วยถูกไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณลานจอดรถเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์แก่จำเลยเพราะอะไรครับเพราะมันให้ร่มเงาถูกไหมฮะเวลาใครที่มาจอดเนี่ยเขาก็มักจะชอบไปจอดใต้ต้นไม้เพราะมันให้ร่มเงา เห็นไหมเห็นไหมครับนับว่าเป็นประโยชน์แก่การให้บริการที่จอดรถของจำเลยเวลาเขียนตอบเอา keyword ประโยคนี้ลงไปนะครับว่ามันเป็นประโยชน์ในการอะไรครับให้บริการของจำเลยด้วยเห็นไหมฮะเห็นไหมดังนั้นจำเลยจึงเป็นผู้ครองต้นไม้ครองในส่วนของลานจอดรถแล้วก็ครองในส่วนของต้นไม้ซึ่งมันอยู่ในส่วนหนึ่งของลานจอดรถด้วยเห็นไหมฮะเห็นไหมดังนั้นนะครับเมื่อมันเกิดพายุและเกิดความเสียหายขึ้น นะครับเกิดพายุ แล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นอันสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์นั้นนะครับจำเลยจึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับตามบทบัญญัติในมาตรา สี่สามสี่ เห็นไหมจำเลยปฏิเสธไม่ได้ทีนี้ต่อมาถ้าติวเตอร์แต่งข้อจริงเพิ่มเติมครับว่าแล้วจำเลยจะต่อสู้ได้ไหมว่าเฮ้ยเรื่องนี้ พายุเกิดขึ้นจากเหตุสุดวิสัย ตัวเองไม่ต้องรับผิดได้ไหม ได้ไหมฮะเฮ้ยต่อสู้แบบนี้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับเหตุสุดวิสัยคือมันไม่อาจป้องกันได้แต่ข้อเท็จจริงเมื่อสักครู่ติวเตอร์ให้ข้อเท็จจริงว่าพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นพายุตามฤดูกาลเป็นพายุที่มักจะเกิดขึ้นอยู่แล้วในช่วงฤดูฝนถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่จำเลยนะครับคุณยกขึ้นมาว่าเฮ้ยเป็นเหตุสุดวิสัยที่ผมคาดหมายไม่ได้เนี่ยเป็นข้อต่อสู้ที่ฟังไม่ขึ้นครับเพราะมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเวลาข้อสอบออกต้องตอบให้ครบประเด็นนะครับโอเคนะประเด็นที่หนึ่งตามฎีกาในส่วนของบทบรรณาธิการประเด็นแรกมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคนะทีนี้ติวเตอร์มีอีกฎีกาหนึ่งในส่วนของทางจำเป็นครับเป็นประเด็นที่สองครับทางจำเป็นเนี่ยติวเตอร์ขออธิบายภาพรวมนิดหนึ่งนะทางจำเป็น นะครับมีอยู่ด้วยกันสองส่วนคือมาตราหนึ่งสามสี่เก้าแล้วก็มาตราหนึ่งสามห้าศูนย์มาตราหนึ่งสามสี่เก้าเนี่ยเป็นกรณีที่ดินตาบอดอยู่แต่ดั้งแต่เดิมมาแล้วนะฮะ คำว่าที่ดินตาบอดเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาทางกฎหมายก็คือที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะนึกออกไหมเวลาเขียนตอบอย่าไปเขียนนะว่าเป็นที่ดินตาบอดให้เขียนว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ นะครับโอเคนะทีนี้หนึ่งสามสี่เก้าเราจะใช้ในกรณีที่ที่ดินนั้นเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะอยู่แต่เดิมอยู่แล้ว นึกออกไหมฮะอย่างนี้ไปบังคับตามมาตราหนึ่งสามสี่เก้าเลยแต่ถ้าปรากฏว่าเดิมทีนะครับเดิมทีที่ดินพิพาทเนี่ยเป็นที่ดินที่มีทางออกสู่ทางสาธารณะอยู่แล้ว นะครับแต่ต่อมาเกิดการแบ่งแยกแบ่งโอนเห็นไหมต่อมามีการแบ่งแยกแบ่งโอนในภายหลังทำให้เกิดการอะไรครับตาบอดขึ้นทำให้ที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งอันสืบเนื่องมาจากการแบ่งแยกนั้นไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะอย่างนี้แสดงว่าแต่เดิม มีทางออกไหมมีแต่ต่อมาภายหลังมีการแบ่งแยกแล้วทำให้ที่ดินมันเกิดตาบอดขึ้นอย่างนี้ต้องปรับกับหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมตาบอดอันเกิดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนก็คือเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะซึ่งมันเกิดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนนะครับเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปในเรื่องของทางจำเป็นเนี่ยสาระสำคัญมีอยู่สองมาตราหนึ่งคือหนึ่งสาม สี่เก้า สองคือ หนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่เก้า ใช้ในกรณีที่ที่ดินแปลงนั้นไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะอยู่แต่เดิมกับสองคือที่ดินตามมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์เป็นกรณีที่ที่ดินเกิดการตาบอดหรือกลายเป็นที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะอันเกิดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนต้องปรับกับมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์เพราะหลักเกณฑ์เงื่อนไขทั้งสองส่วนนี้แตกต่างกันต้องใช้บทบัญญัติให้ถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริง โอเคนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะว่ากันในวันนี้ครับคือเรื่องของมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับหนึ่งสามห้าศูนย์เป็นกรณีที่ใช้กับที่ดินตาบอดอันเกิดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งสามห้าศูนย์จะต้องมีการแบ่งแยกหรือแบ่งโอนที่ดินเกิดขึ้น โอเคไหมต้องมีการแบ่งแยกหรือแบ่งโอนที่ดินเกิดขึ้นส่งผลให้ที่ดินแปลงหนึ่งแปลงใดไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะซึ่งเดิมทีมันเคยมีแต่พอแบ่งแยกแบ่งโอนปุ๊บทำให้ไม่มีเห็นไหมกลายเป็นที่ดินตาบอดเลยนะครับส่งผลสุดท้ายครับเจ้าของที่ดินแปลงนั้นมีสิทธิ์เรียกร้องเอาทางจำเป็นได้ก็คือมีสิทธิ์เรียกร้องเอาทางเดินตามมาตราก่อนหน้านี้ได้ถ้าเกิดใครอ่านตัวบทในหนึ่งสามห้าศูนย์เขาจะใช้คำนี้นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อที่ดินคุณตาบอดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนคุณสามารถขอเปิดทางจำเป็นได้แต่ทีนี้ นะครับเงื่อนไขสำคัญในมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์ดูตรงนี้ครับหนึ่งสามห้าศูนย์จำกัดเฉพาะที่ดินแปลงที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้นนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าทดแทนพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าที่ดินคุณตาบอดอันเกิดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนการขอเปิดทางจำเป็นคุณสามารถขอเปิดทางจำเป็นได้แต่เฉพาะที่ดินแปลงที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนกันเท่านั้นคุณจะไปขอใช้ทางนะครับบนที่ดินแปลงอื่นเพื่อออกสู่ทางสาธารณะไม่ได้นี่คือ ดี เอ็น เอ ของมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์เลย แต่ถ้าเป็นหนึ่งสามสี่เก้าเปรียบเทียบกันนะต้องเข้าใจมุมมองและความแตกต่างนะครับแต่ถ้าหากเป็นหนึ่งสามสี่เก้าเนี่ยคุณจะออกที่ดินแปลงไหนก็ได้เพราะถือว่าที่ดินของคุณมันตาบอดแต่ดั้งแต่เดิมมันไม่ได้มีการตัดแบ่งในภายหลังถูกไหมเมื่อมันตาบอดแต่ดั้งแต่เดิมคุณจะออกที่ดินแปลงไหนก็ได้แต่ภายใต้เงื่อนไขในมาตราหนึ่งสามสี่เก้าคือมันต้องเกิดความเสียหายนะครับกระทบสิทธิ์แก่เจ้าของที่ดินน้อยที่สุดนะครับก็ไปว่ากันในหลักในมาตราหนึ่งสามสี่เก้าแต่หนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยมันเป็นบทบัญญัติที่เคร่งครัดว่าจะต้องออกสู่ทางสาธารณะผ่านที่ดินแปลงที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้นนี่คือการตีความกฎหมายที่เคร่งครัดมากๆเลยในมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์และติวเตอร์มองว่าตรงนี้เป็น ดี เอ็น เอ เฉพาะตัวเลยนะครับโอเคนะทุกคนเคลียร์นะเมื่อเคลียร์แล้วเรามาลองดูในส่วนของฎีกากัน นะครับฎีกาเรื่องนี้คือฎีกาที่ สองเก้าสามศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับฎีกานี้เป็นฎีกาที่ติวเตอร์เก็งไว้ในสมัยที่แล้วเหมือนกันนะครับฎีกาเรื่องนี้พวกเราฟังข้อจริงในภาพรวมที่ติวเตอร์กำลังจะอธิบายต่อไปนี้นะครับ ข้อจริงเรื่องนี้นะครับเดิมทีนะครับที่ดินโฉนดนะครับเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะเป็นที่ดินแปลงใหญ่เลยนะครับมีทางออกสู่ทางสาธารณะได้นะครับสบายเลย แต่ แต่ต่อมานะครับย้อนกลับไปแปดสิบสามปีก่อนนึกออกไหมเดิมทีนะฮะเดิมทีเดิมทีเดิมทีที่ดินแปลงเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่นึกออกไหมเป็นที่ดินแปลงใหญ่แล้วย้อนกลับไปในมาย้อนกลับไปในแปดสิบสามปีก่อนเนี่ยนะครับได้มีการตัดแบ่งที่ดินครับ นึกออกไหมเออแปดสิบสามปีก่อนเนี่ยได้มีการตัดแบ่งที่ดินเนี่ยนะครับออกเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยหลายแปลงเลยนะครับซึ่งนะครับสี่แปลงที่เกิดขึ้นและเป็นสี่แปลงปัญหาเนี่ยนะครับมันคือแปลงของโจทย์ที่หนึ่งโจทย์ที่สองโจทย์ที่สามแล้วก็โจทย์ที่สี่ไอ้ที่ดินสี่แปลงเนี้ยมันเกิดการตาบอดคือไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะเกิดขึ้นครับ เห็นไหมเห็นไหมครับลองย้อนกลับไปนิดนึงนะย้อนกลับไปนิดนึงเดิมทีทุกคนเข้าใจในข้อจริงนะเดิมทีที่ดินโฉนด นะครับเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นที่ดินแปลงใหญ่ยังไม่มีการตัดแบ่งนะย้อนกลับไปแปดสิบสามปีก่อนได้มีการตัดแบ่งนะครับที่ดินออกเป็นแปลงเล็กน้อยหลายแปลงมากนะครับซึ่งแปลงที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันคือสี่แปลงนี้นะครับเนี่ยโฉนดเลขที่ สองสามเจ็ดแปดหนึ่ง สองสามเจ็ดแปดศูนย์ สองสามเจ็ดเจ็ดเก้า สองสามเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยนะครับมันคือสี่แปลงที่เป็นปัญหาเพราะสี่แปลงนี้ตาบอด ถูกไหมเกิดจากการแบ่งแยกแบ่งโอนนะครับจากที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เห็นไหมที่ดินสี่แปลงที่ตาบอดเนี่ยเป็นของโจทย์ที่หนึ่งโจทย์ที่สองโจทย์ที่สามแล้วก็โจทย์ที่สี่นะครับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าโจทย์ทั้งสี่ฟังตรงนี้ดีๆนะโจทย์ทั้งสี่เนี่ยนะครับ ในเมื่อที่ดินของเขาตาบอด เขาก็ไปใช้ที่ดินของจำเลยในการออกสู่ทางสาธารณะครับเห็นไหมที่ติวเตอร์วงกลมสีแดงให้นะครับตัวของโจทย์ที่หนึ่ง สอง สามและสี่ไปใช้ที่ดินนะครับผ่านทางของจำเลยเนี่ยนะฮะออกสู่ทางสาธารณะ นึกออกไหมคำถามก็คือว่า คำถามก็คือว่า จำเลยนะครับจำเลยสามารถปฏิเสธไม่ให้โจทย์ที่หนึ่ง สอง สามและโจทย์ที่สี่เนี่ยใช้ทางในที่ดินของตัวเองออกสู่ทางสาธารณะได้หรือไม่ เห็นไหมเห็นไหมเราก็ต้องวินิจฉัยก่อนเราก็ต้องวินิจฉัยก่อนว่าเฮ้ยแล้วกรณีที่ตาบอดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันเป็นกรณีตามมาตราหนึ่งสามสี่เก้าหรือมาตราหนึ่งสาม ห้าศูนย์ ถูกไหมถ้าเป็นหนึ่งสามสี่เก้าเนี่ยมันจะออก สู่ทางสาธารณะผ่านที่ดินแปลงไหนก็ได้แต่ถ้าหนึ่งสามห้าศูนย์ไม่ได้หนึ่งสามห้าศูนย์ ดี เอ็น เอ ของมันคือต้องออกสู่ทางสาธารณะผ่านทางที่ดินแปลงที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้น เห็นไหมเห็นไหมครับเรื่องนี้มันเข้าหนึ่งสามสี่เก้าหรือหนึ่งสามห้าศูนย์ครับแน่นอนครับมันเข้าในกรณีของมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าเดิมทีที่ดินแปลงเนี้ยมันมีทางออกสู่ทางสาธารณะอยู่แล้วต่อมามีการตัดแบ่งเป็นที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยทำให้เกิดที่ดินตาบอดขึ้นอย่างนี้ตัดหนึ่งสามสี่เก้าออกเลยนะครับใช้มาตราหนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามห้าศูนย์วินิจฉัยว่าเฮ้ยต้องออกผ่านที่ดินแปลงที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยโจทย์ที่หนึ่งถึงโจทย์ที่สี่จะต้องผ่านทางที่ดินในส่วนของโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เท่านั้น ถูกไหมเพราะโฉนดนะฮะของโจทย์ทั้งสี่เนี่ย แปลงที่ดินของโจทย์ทั้งสี่เนี่ยมันถูกแบ่งแยกมาจากโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เพราะนั้นเนี่ยเวลาจะออกสู่ทางสาธารณะก็ต้องออกผ่านทางโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เห็นไหมนี่คือหลักตามมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์เลยครับนึกออกไหมแต่เรื่องนี้ครับ แต่เรื่องนี้โจทย์ทั้งสี่ครับเขาฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกาครับโจทย์ทั้งสี่เขาฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกาในประเด็นที่ว่าเรื่องนี้ ถ้าหากโจทย์ที่หนึ่งถึงโจทย์ที่สี่เนี่ย ผ่านทางที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะต้องผ่านที่ดินแปลงอื่นของผู้อื่นอีกด้วยนะแปลงเล็กแปลงน้อยของผู้อื่นอีกมันเสียหายแก่ที่ดินหลายแปลงและเสียหายแก่ผู้คนเยอะด้วยอีกทั้งระยะทางเนี่ยมันก็ไกลกว่าระยะทางกว่าจะออกสู่ทางสาธารณะได้เนี่ยสมมติว่าอ่ะหนึ่งกิโลแล้วกัน นะครับเนี่ยต้องเดินถึงหนึ่งกิโลอ่ะแล้วในหนึ่งกิโลเนี่ยต้องผ่านทั้งที่ดินของ B ที่ดินของ C E F G H ผ่านทางที่ดินของคนอื่นอีกมันกระทบมันเสียหายแก่คนอื่นอีก นึกออกไหม กลับกันถ้าโจทก์ทั้งสี่นะครับผ่านทางที่ดินของจำเลยโจทก์ทั้งสี่เนี่ยนะครับใช้ระยะทางเนี่ยในการผ่านตรงเนี้ยแค่ห้าร้อยเมตรเองเฮ้ยระยะทางเนี่ยมันสั้นกว่าตั้งครึ่งนึงอ่ะนึกออกไหมนี่คือสิ่งที่ตัวของโจทก์ทั้งสี่ฎีกาขึ้นมาศาลฎีกาเห็นด้วยไหมฮะ ศาลฎีกาไม่เห็นด้วยครับศาลฎีกาบอกว่าหลักในมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์นั้นเป็นหลักที่ต้องตีความโดยเด็ดขาดเลยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องออกผ่านทางที่ดินที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนเท่านั้นนะครับแม้ว่าคุณจะผ่านที่ดินแปลงอื่นแล้วมันจะสะดวกกว่ามันจะสั้นกว่าคุณก็ไปผ่านทางที่ดินแปลงนั้นไม่ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับจำเลยเนี่ยนะครับสามารถปฏิเสธไม่ให้โจทก์ทั้งสี่ผ่านทางได้ไหมได้นะครับเห็นไหมเนี่ยคือข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็หลักกฎหมายซึ่งในส่วนของฎีกาปีหกสองเนี่ยติวเตอร์มองว่าข้อเท็จจริงค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มีประเด็นในการแต่งข้อสอบได้หลากหลายประเด็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของศาลฎีกาที่วินิจฉัยไว้นิดนึงนะครับ เรื่องนี้ดูนะ เรื่องนี้ครับ คดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์เห็นไหมฎีกาของโจทก์ทั้งสี่ว่าทางพิพาทเนี่ยเป็นทางจำเป็นแก่โจทก์ทั้งสี่หรือไม่พูดง่ายๆก็คือว่าทางพิพาทที่เดินผ่านทางของจำเลยเนี่ยเป็นทางจำเป็นของโจทก์ทั้งสี่หรือไม่เรื่องนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้อย่างนี้ครับว่า นี่ฮะ ทางพิพาทเนี่ยโอเคนะแม้ว่ามันจะสะดวกแม้ว่ามันจะสั้นที่สุดแต่ทางนี้และทางนั้นครับมันเคยมีการแบ่งมาเห็นไหมเคยมีการแบ่งมาจากที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแม้ว่าจะได้มีการแบ่งมาตั้งแต่แปดสิบสามปีที่แล้วก็ตามนะครับโอเคไหมและถึงแม้ว่าคุณถ้าเกิดคุณจะออกผ่านทางที่ดินโฉนดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยคุณจะต้องผ่านที่ดินของคนอื่นนะมันเกิดความเสียหายขึ้นมากกว่าก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับดูตรงนี้นะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าแม้ เห็นไหมเมื่อมีแม้ต้องมีคำว่าแต่ครับแม้ที่ดินโจทก์ทั้งสี่จะได้มีการแบ่งแยกมาจากโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นเวลานานแล้วก็ตามเห็นไหมแม้มีการแบ่งเป็นที่ดินแปลงย่อยแปลงย่อยหลายแปลงก็ตามนะครับแต่นะครับที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับก็เคยเป็นที่ดินแปลงเดียวกันกับที่ดินของโจทก์ทั้งสี่มาก่อนแม้ว่าจะแปดสิบสามปีที่แล้วก็ตามเห็นไหมฮะแต่อย่างไรก็ดีดูตรงนี้ครับมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์ครับบทบัญญัติดังกล่าวเป็นบทบัญญัติที่บังคับตรงนี้เป็น keyword นะเป็นบทบัญญัติที่บังคับแก่กรณีทางจำเป็นโดยเด็ดขาดเห็นไหมไม่ได้คำนึงว่าจะมีทางอื่นที่สะดวกกว่าหรือไม่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายครับดังนั้นโจทก์ทั้งสี่ครับจึง ฟ้องได้ไหมโจทก์ทั้งสี่จึงไม่อาจฟ้องเรียกร้องเอาทางเดินพิพาทของจำเลยเนี่ยเป็นทางจำเป็นได้ เห็นไหมครับเห็นไหมดังนั้นนะครับโจทก์ทั้งสี่ไม่อาจฟ้องเรียกร้องเอาทางพิพาทของจำเลยซึ่งนะครับมิใช่ทางนะครับที่มีการถูกแบ่งแยกแบ่งโอนมาก่อนนะครับโดยไม่จำต้องคำนึงว่านะครับได้มีการผ่านทาง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยซึ่งมีระยะทางไกลกว่าหรือไม่สะดวกกว่านะครับหรือมีค่าใช้จ่ายหรือไม่ไม่คำนึงครับดูแค่ว่าหลักเกณฑ์ในมาตราหนึ่งสามห้าศูนย์นั้นมันจะต้องตีความโดยเคร่งครัดหรือว่าต้องตีความอย่างเด็ดขาดก็คือว่าถ้ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนขนาดที่ว่าต้องออกผ่านทางที่ดินที่ได้มีการแบ่งแยกแบ่งโอนคุณก็ต้องทำตามนั้นแม้ว่านะครับแม้ว่ามันจะมีทางออกอื่นที่สะดวกกว่าประหยัดกว่าก็ตาม นะครับโอเคนะนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ในส่วนของมาแรงใน episode ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ episode หน้านะครับก็ลองติดตามดูว่าจะมีติวเตอร์ท่านไหนนะครับหยิบยกเอาคำพิพากษาศาลฎีกามาอัปเดตให้กับพวกเรานะครับฝากติดตามทางเพจนะครับแล้วก็ในส่วนของคอร์สสรุปนะครับกับเขียนตอบให้สอบได้ตอนนี้ก็มีการเปิดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่มีความสนใจก็ลองติดต่อแล้วก็ลองทักมาสอบถามทางสถาบันได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะติวเตอร์ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ